สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสู้ขู่สุคนนะคะวันนี้ค่ะพบกับนิดานะคะ ตอนนี้ค่ะนิดาอยู่ที่ตู้เย็นหลังบ้านเฮานะคะพ่อพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะนิดาจะพาพ่อพี่น้องเนาะมาเบิ่งนะคะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรานั่นเองนะคะมื้อนี้นิดามีคะน้าค่ะ นี่คะน้านะคะพ่อพี่น้องค่ะ จากที่นิดาอ่าเคยในไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะที่เฮาได้ปลูกคะน้าเอ่อที่เฮาได้ปลูกกวางตุ้งไปนะคะแต่ว่านี่เป็นแปลงคะน้าของนิดาเนาะนิดาก็ได้เก็บกิน เก็บแจกเก็บขายแล้วก็มีนะคะพ่อพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พอดีว่าอืมมันหลายนะคะเออเฮาก็เลยจะอ่าเก็บไปขายเนาะค่ะนิดาก็เลยจะชวนพ่อแม่พี่น้องแล้วค่ะ มาเก็บคะน้าไปขายนำกันนะคะ วิธีตัดคะน้ากันง่าย ๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เขาจะบ่ถอนรากเขาออกเนาะเขาจะตัดเอานะคะ เพื่อที่ให้เขาปลงไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะเป็นไงค่ะ <laughs> ต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นใหญ่ต้นอวบ อันนี้เป็นคะน้าคะน้าใบ อันนี้เป็นคะน้ายอด เออคะน้าใบคะน้ายอดเดียวกันนะคะ <laughs> เออ นี่ค่ะ ต้นบางใหญ่เลยนะคะ นิดาก็ปลูกง่ายๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ซองหนึ่งนะคะซองเดียวนะคะซองเดียวนี่ได้ได้หลายหนานแห้งนะคะ อืม นี่ก็พอดีพอเก็บแล้วเนาะ เออ นี่ค่ะ นิดาปลูกง่ายๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เวลาอ่า ปุ๋ยนิดากะใส่ฝุ่นนะคะ ใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยขี้งัวหมักนะคะ และก็จะเป็นอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำนะคะนิดาก็ใส่กะราดนำนะคะ นี่เอากะได้ต้นใหญ่ๆอวบๆนะคะ เออนิดาจะบ่ฉีดยานะคะ <laughs> พ่อพี่น้องค่ะบ่ฉีดยากันแมลงบ่ฉีดยาบ่ฉีดสารเคมีละค่ะ อืม ผู้กินกะ ปลอดภัยนะคะ ผู้ปลูกก็ปลอดภัยเนาะ เวลาเราเอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องเสียค่ะก็ปลอดภัยนะคะคุณค่ะมันต้นใหญ่แห้งนะคะ นี่นิดาสะออนนะคะ ก็เลยเออ เดี๋ยวอ่าไทยฝากพ่อพี่น้องทั้งบ้านนะคะให้ได้ชมนำกันนะคะคุณค่ะ เป็นคะน้าปลอดสารเลยเนาะนี่จะเห็นว่า <laughs> ยังเห็นฝุ่นอยู่นะคะ เห็นฝุ่นขิงว่า ปลูกแบบบ้านๆนะคะ ก็งามงามบักคักเลยนะคะ นี่กรอบๆนะ มื้อเช้านี่แหละกับผัดนะคะ <laughs> นิดาก็อยากจะบอกว่านะคะเป็นนี่ก็เป็นการสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่นิดาจะเก็บขาย เอ่อสองสามรอบแล้วนะคะ อันนี้คือในผักนี่คือซองเดียวนะคะพ่อพี่น้องค่ะที่ที่ที่นิดาเอามาหว่านเอามาปลูกนะคะ แต่ว่านิดากะอ่าแปะไปเรื่อยๆค่ะพ่อพี่น้องค่ะปลูกไปเรื่อยๆนะคะเฮ็ดแปลงไปเรื่อยๆนี่จะเป็นแปลงที่สองแล้วก็นิดาจะขึ้นแปลงไปอีกนะคะ เออเฮากะจะได้เก็บกินเก็บขายอยู่ตลอดนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะบ่ว่าจะเป็นคะน้าก็ดีนะคะ กวางตุ้งก็ได้นะคะผักพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะปลูกอยู่ปลูกกินนะคะเหลือกินเฮาก็แจกนะคะเหลือจากแจกเฮาก็ขายนะคะเออ อ่ะนี่ค่ะ ค่ะอยู่แบบนี้เฮากะเอ่อใช้ชีวิตช้าๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะยิ่งช่วงนี้เนาะยิ่งมีโรคระบาดแบบนี้นะคะเฮาก็ต้องพึ่งพาเจ้าของนะคะพ่อพี่น้องค่ะ ลดรายจ่ายนะคะเพิ่มรายได้เป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ได้นะคะเฮาก็ใช้เวลาว่างให้ประโยชน์เกิดประโยชน์นะคะพ่อพี่น้องค่ะอืม นี่ดากะ นี่แหละค่ะปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นำรั้วนำสวนนะคะ <laughs> นี่ค่ะโอ้ต้นใหญ่แฮงนะคะพ่อพี่น้องค่ะมื้อเช้านี้ดาวพัดกะโอเคนะคะคือว่าต้นกรอบต้นอวบนะคะนี่ เฮาได้กินผักปลอดสารพร้อมนะมื้อนี้นิดากะมาสั้นๆนะคะแค่อยากสื่อให้พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าเออเฮาปลูกผักพืชผักสวนครัวอยู่ข้างรั้วข้างสวนเฮานี่ก็อ่าสามารถสร้างรายได้ได้นะคะเกิดประโยชน์ได้นะคะใช้เวลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อาหารที่ปลอดภัยนะคะเฮาลงมือปลูกเองนะคะเฮาก็จะรู้ว่าเออปลอดภัยไร้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้กินกะอ่าปลอดภัยนะคะผู้ปลูกก็ปลอดภัยเนาะเออเฮากะใช้ชีวิตง่ายๆค่ะอย่าไปเฮ็ดให้มันยากนะคะพ่อพี่น้องค่ะปลูกก็ง่ายๆนะคะอ่าเม็ดผักซองเดียวก็ได้หลายหลายแปลงนะคะเออค่ะมื้อนี้นะคะนิดากะ เอาคะน้าสวยๆนะคะของบ้านสวนของขวัญเฮาเนาะมาฝากมาต้อนพ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะคะพ่อพี่น้องค่ะลงมือปลูกนะคะลงมือเฮ็ดลงมือปลูกนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะนิดากะจะขอลาพ่อพี่น้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ